สวัสดีค่ะ เอ แอม Thai Channel ค่ะ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำสาคูไส้หมูกันจ้ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาผัดไส้สาคูไส้หมูกันก่อนนะคะ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าสาคูไส้หมูอ่ะเขาใช้หมูทำทั้งหมดใช่ไหมไส้ ไม่ใช่นะคะ เขาจะใช้ หัวไชโป๊หวานสับนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ หมูบดนะคะ ในการที่จะเป็นตัว ตัวหลักของไส้นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามาผัดสามเกลอกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ สำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศอ่ะน่าจะเข้าใจตรงกันนะคะ ว่ารากผักชีเป็นสิ่งที่หายากมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเอใช้ต้นผักชีแทนในหลายๆครั้ง ก็ใช้แทนๆกันไปนะคะ หยวนๆกันไปนะจ๊ะ หลังจากที่ผัดสามเกลอหอมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่หัวไชโป๊สับแล้วก็หมูสับลงไปจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะผัดให้หัวไชโป๊แล้วก็หมูสับเนี่ยเขาสุกพอสมควรก่อนนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะเพื่อนๆ ก็น้ำตาลปี๊บในประเทศไทยมันจะนิ่มๆเนาะ แต่น้ำตาลปี๊บในต่างประเทศแข็งมากๆเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใช้เวลาในการทำให้น้ำตาลปี๊บเขาละลายแล้วก็สุกผัดเข้ากับหมูและหัวไชโป๊ก่อนนะคะ หลังจากที่น้ำตาลปี๊บละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ ถั่วลิสงคั่วแล้วก็บดกันค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่มีส่วนสำคัญมากๆเลย ที่จะทำให้ไส้ของสาคูไส้หมูของเราเนี่ยนะคะ มีความ หอมอร่อยและมันมากๆเลยค่ะ เราจะทำการผัดไส้จนมันแห้งนะคะ เพื่อนๆ แล้วหลังจากที่เขาเย็นแล้วเราก็จะมาปั้นให้เขาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปห่อกับสาคูนะคะ ซึ่งสาคูเนี่ยเอ๋แช่น้ำไว้นะเพื่อนๆ แล้วก็เอาไปห่อนะคะ ในการนึ่งสาคูนะคะ ปกติแล้วเอ๋จะใช้ใบตองรองใน ลังถึงก่อนนะเพื่อนๆ แล้วก็ทาน้ำมันนะคะ แต่วันนี้หาใบตองไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเอ๋ก็จะใช้น้ำมันทาที่ตัวลังถึงเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีใบตองเอ๋เอ๋แนะนำให้เพื่อนๆใช้ใบตองนะคะ ทาน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เอาตัวสาคูที่เราห่อเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ไปวางไว้ บนลังถึงเลยนะคะ วางเว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาสุกแล้วเขาจะบวมตัวขึ้นนิดนึงอ่ะ เดี๋ยวมันจะติดกันค่ะ หลังจากที่เราวางจนเต็มแล้วนะคะ เราก็จะทำการนึ่งสาคูนะคะ ปิดฝานึ่งไว้จนกว่าเราจะเห็นว่าตัวสาคูเนี่ยสุกใส แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ตอนนี้สาคูของเราก็สุกแล้วก็ดูใสได้ที่แล้วนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะตักสาคูขึ้นนะคะ เราจะทาน้ำมันที่ตัวสาคูก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตัวสาคูนั้นนะคะ ติดกันเวลาที่เราเอาไปวางในภาชนะค่ะ ทาน้ำมันนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องทาเยอะก็ได้ แตะๆนิดนึงนะ แล้วเดี๋ยวตัวน้ำมันเดี๋ยวเขาก็จะซึมๆเข้าไปใน พื้นผิวของตัวสาคูเองนะคะ ไม่ต้องทามาก เพราะว่าถ้าเยอะมากๆมันก็ไม่น่ากินใช่ไหมทุกคน เราจะใช้ช้อนนะคะในการตักสาคูนะคะ ขึ้นมาทีละตัวนะ แล้วก็มาใส่ในไว้ในภาชนะนะคะทุกคน ตักไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะครบค่ะ เดี๋ยวเอไปนึ่งสาคูให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดสาคูเสิร์ฟกันค่ะ สำหรับการจัดสาคูเสิร์ฟนะคะ วันนี้เอนำไปขายที่ตลาดนะคะ เพราะฉะนั้นในหนึ่งกล่องนะคะ เอก็จะใส่ผักสลัดแล้วก็ พริกสดนะคะ แล้วก็นำตัวสาคูเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ หลังจากที่ใส่เสร็จแล้วนะคะ เอก็จะราดด้วยกระเทียมเจียวค่ะ แค่นี้สาคูของเราก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานแล้วค่ะทุกๆคน หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ที่มาให้กำลังใจกันอย่างสม่ำเสมอนะคะ และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดไลค์หรือกด Subscribe Aey Am Thai Channel นะคะ ฝากกดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เอจะพยายามทำคลิปที่มีประโยชน์แล้วก็อย่างน้อยๆอ่ะขอให้เพื่อนๆได้อะไรกลับไปหลังจากที่มาดูคลิปเอแค่นี้เอก็พอใจแล้วค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ